ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ยอดเหล็กเพชรปะทะเพชรมหาชน ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะปะทะเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์เลื่อนออกไปเป็นวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ศึกจ้าว muaythai ณ เวทีฝนจางชลบุรี การยืนยันนี้จากซ้อเอ ก้าวหน้าตัดพ้อคงต้องหาอาชีพอื่น ก้าวหน้าสจโต้งปาจีน เผยว่าพอเข้าค่ายเริ่มทำร่างกาย มวยก็ดันมาสั่งเบรกห้ามจัดอีก มันก็คงต้องถึงเวลายุติอาชีพนี้แล้วมั้ง คงต้องหางานอื่นอย่างจริงจังแล้ว อยู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหว จากใจเสี่ยฟิล เสี่ยฟิลอุรชาวงเทียนได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ตั้งแต่มีโควิดรอบแรกจนรอบที่สาม ค่ายผมเป็นค่ายหนึ่งที่ไม่ยอมให้เด็กกลับบ้าน โดยมีความคิดว่าถ้าเด็กกลับบ้านไปกลัวจะไปทำอะไรไม่ดี กลัวจะไปติดเหล้าติดยา หรือไปทำตัวเละเทะ เป็นห่วงพ่อแม่ของนักมวย ที่ต้องมารับภาระเลี้ยงดูเด็กๆ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ความหวังอันเล็กๆของผม ว่ามวยจะกลับมาได้เร็ววัน มันช่างลิบหลี่เหลือเกิน ตอนนี้ผมอนุญาตให้นักมวย ใครที่อยากจะกลับไปพักผ่อนที่บ้าน แล้วรอมวยกลับมาก็อนุญาตได้ แต่ใครที่อยู่ค่ายผมก็เต็มใจจะเลี้ยงดูเหมือนเดิม ผมทำมวยจากมวยหลังคู่เอก เรื่องโควิดแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก ผมเริ่มจากศูนย์ ถ้าจะให้ผมต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ ผมก็ไม่มีวันยอมแพ้ ครอบครัววออุรชา นักมวยแคมป์เพชรยินดีกลับบ้าน หลังจากที่แคมป์เพชรยินดีเจอเหตุการณ์เบรกกระทันหัน โดยมีคำสั่งงดการถ่ายทอดสดการแข่งขันศึกเพชรยินดี และศึกมวยมันวันศุกร์ทำให้เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชตัดสินใจส่งนักมวยในสังกัดกลับบ้าน โดยเตรียมช่วยเหลือค่าเดินทางกลับภูมิลำเนาคนละ สามพัน บาท และได้หนุ่มบางกะดีขอเข้ามาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆ และค่าเสียเวลาในการฝึกซ้อมของนักมวย ที่จะมีรายการขึ้นชกในวันที่ แปดที่เก้า กรกฎาคมนี้ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน